สวัสดีครับ ผมบ่าวไทเลยเมืองอุดร บรรยากาศเศร้าๆครับ หลัง มือฝนตกครับเมื่อวานฝนตกโอ้ลมพัดมาอย่างแห้งเลยครับฝนตกชุ่มฉ่ำเลยครับ ลมพัดมาอย่างแห้ง ต้นไม้งาไม้หักลงใส่เล้าเป็ดครับนี่ ผมต้องเอาออกไปกองไว้พุ่นครับ หักลงใส่เล้าเป็ด บรรยากาศ พายุฝนบ่ปานใดครับ แต่ว่าลมนี่โอ้ยังแห้งเลยครับ ว่าละครับฟ้าใหม่ฝนใหม่ ช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยมันเป็น ช่วงฟ้าใหม่ฝนใหม่ ลมพัดมาแห้งอยู่แล้วครับ มันเป็นพายุ โซนร้อน ช่วงนี้มันมัน ที่เขาสู่ฤดูฝน มันก็ ลมก็ที่อยากแห้งแน่หน่อยครับ ถ้าฟ้าแดงมาแล้วก็แม่นเลยล่ะครับ ลมแห้งแน่นอนครับฟ้าฟ้าเหลืองฟ้าแดงมา เมื่อนี้ก็ มาเกี่ยเป็ดเกี่ยไก่ครับเกี่ยเป็ดเกี่ยไก่เก็บไข่ครับ มาเบิ่งกันครับ หลังจากฝนตก เมื่อวานเมื่อนี้เป็ดสีไข่เพิ่มบ่ครับ มาติดตามกันครับ นี่ครับขี้ตมฝนตกเนาะครับเนาะ ฝนตกพายุเข้า เล้าเป็ดเปื้อนมาเลยครับเล้าเป็ดน้ำมันเข้า เปื้อนมาเลยเป็ดเลยพากันมาไข่ข้างในนี่ครับ ตรงนี้ไปเลย หนึ่งสอง สามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบสามเอ็ดสามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด แปด แปด ตั้งแปด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด สิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดครับมื้อนี้เดี๋ยวสายๆมาเบิ่งเชียร์ครับว่ามีใครเพิ่มบ่ มีเพิ่มอีกฟองหนึ่ง พึ่งไข่ครับ พึ่งไข่ครับนี่ หยิบเดือดเลย เป็นเจ็ดสิบแปดครับ
สำหรับมื้อนี้ก็เก็บไข่ได้ เจ็ดสิบแปดหน่วยครับ เจ็ดสิบแปดฟอง คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอขอบคุณคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ